สนับสนุนโดย funtong.com ดูดวงกับอาจารย์ลักษณ์ผ่านฟันธงการ์ด โดยไม่ต้องเสียนาทีละ 9 บาท โทร 02-515-9222
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมลักษณ์เรขานิเทศกลับมาพบกับท่านในสายใยไทยสายใยเชื่อมใจคนไทยทั่วโลกตอนสุดยอดฟันธง วันนี้นะครับเรื่องราวของดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีตุลพิจิกธนูมังกรกุมและมีน6ราศี ผมจะอัปเดตดวงชะตาระหว่างวันที่25พฤศจิกายนถึงวันที่1ธันวาคมดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรพลาดไม่ได้และที่สำคัญวันนี้ร้านอาหารอร่อยแห่งเมืองพระประแดง ร้านในสมเนี่ย เขารสชาติเป็นเยี่ยมเลิศจริงๆและที่สำคัญอยู่ระหว่างเทศกาลมหามงคล 30 พฤศจิกายนถึง1ธันวาคมเรามีนัดกันที่วัดไตรสามัคคีจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อประกอบพิธี อธิษฐานแผ่นทองและหล่อเป็นองค์พระพิฆเนศที่สูงที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการใครอยากประสบความสำเร็จเรียนเชิญครับพบกับผมลักษณ์เรขานิเทศได้ในวันที่30พฤศจิกายนถึง1ธันวาคมนี้ที่วัดไตรสามัคคีเอาละครับลำดับต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของดวงชะตาของคุณที่เกิดใน6ราศีที่เหลือเชิญติดตามครับ คุณที่เกิดในราศีตุล25 พฤศจิกายนถึงวันที่1ธันวาคมเป็นห่วงช่วงเวลาที่จะประสบความสำเร็จอารมณ์ปลอดโปร่งดวงชะตาปลอดโปร่ง อย่าเอาอารมณ์ทางการเมืองที่ร้อนมาเสริมในอารมณ์ของตัวมุ่งทำหน้าที่ที่ตัวเองถนัดตามความตั้งใจหรือปรารถนารับรองว่าจะประสบความสำเร็จทั้งการซื้อการขายให้บริการความคิดความสร้างสรรค์จะเกิดขึ้นอย่างโดดเด่นเป็นเวลาที่ฟ้าเปิดสำหรับดวงชะตาของคุณตั้งแต่ปลายปีนี้เป็นต้นไปฟันธงครับ เป็นช่วงที่ดี ผมก็เกิดราศีนี้แหละผมต้องรีบบอกคุณเพราะดวงชะตาของคุณก็ควรจะเป็นไปในทิศทางที่ดีรู้ล่วงหน้ารู้ก่อนใครวางแผนชีวิตอย่ารอฟ้าดิน คุณที่เกิดในราศีพิจิก ดวงชะตาตามหลักเกณฑ์แล้วจะต้องมีเคราะห์มีภัย เพราะดาวพฤหัสเป็นมรณะจะเป็นหนี้โดยไม่รู้ตัวแต่ไม่เป็นไรมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จะมีโชคลาภถึงใจ ขอให้ตั้งใจทำมาหากินช่วงนี้งานแยะเงินเยอะแต่จะมีพวกที่แหลมคือเจ้ากรรมนายเวรมาล่อลวงหลอกลวงหยิบยืมหรือดราม่าเข้าใส่ คุณต้องทำเป็นไม่สนใจและตั้งใจทำมาหากินรับรองว่าเงินทองไหลมาเทมาในช่วง 25 พฤศจิกาถึง 1 ธันวาคมนี้ฟันธงครับ และที่สำคัญราศีพิจิก ต้องเสริมดวงชะตาโดยไปร่วมบุญสร้างพระพิฆเนศที่วัดไตรสามัคคีเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นมรณะพระพิฆเนศจะได้เสริมดวงชะตาให้โชคดีสมหวังสมปรารถนาครับ คุณที่เกิดในราศี ธนู ดวงชะตาประจำวันที่ 25 พฤศจิกายนถึง 1 ธันวาคมเป็นจังหวะดวงชะตาที่ชาวราศีธนูจะมีโชคมีลาภมีความสุขและมีความสำเร็จ 1 การเรียนประสบความสำเร็จ 2 การงานมีโอกาสได้งานใหม่หรือเจ้านายสนับสนุนส่งเสริมขยับขยายก็ประสบความสำเร็จ เป็นช่วงโอกาสที่ดีของดวงชะตาที่จะประสบความสำเร็จขอให้ขยัน อย่างอมืองอเท้าเรื่องการเงินก็เป็นจังหวะที่มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ จะมั่นคงมีความราบรื่น ทั้งการงานที่ทำให้ได้เงินและการเสี่ยงโชคที่คุณจะโชคดี คุณที่เกิดในราศีมังกรตามวิถีมีอุปสรรคติดขัดในทุกสถาน แต่สุดท้ายจะผ่านพ้นไปได้ เรื่องลูกเรื่องบริวารก็มีปัญหาแต่สุดท้ายคุณก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ เรื่องการเงินคุณก็ได้เงินเยอะแต่คุณเก็บไว้เยอะทำบุญน้อยทำบุญให้มากหน่อยและจะเป็นเครื่องเสริมดวงชะตาราศี ชาวราศีมังกรในจังหวะนี้เนี่ย ดวงชะตาถ้าเร่งสร้างบุญสร้างกุศลโดยเฉพาะใช้จตุปัจจัยคือเงินที่หาได้ด้วยหยาดเหงื่อและแรงกายไปร่วมบุญสร้างพระอุโบสถวัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรี หรือไปบูรณะศาลา หรือบูรณะหอสวดมนต์ที่วัดแคจังหวัดสุพรรณบุรีไปร่วมสร้างอาคารเรียนพระปริยัติธรรมที่จังหวัดนครราชสีมาวัดสารลอยอย่างนี้เป็นต้น บุญเนี่ยเป็นบุญใหญ่ ทำเข้าไปมีเยอะแล้วจะเก็บไว้ทำไมตายไปก็ไปไม่ได้ จะหนุนนำเสริมดวงชะตาราศีใครยังไม่ร่ำรวยมั่งมียิ่งต้องทำทำน้อยก็ต้องทำจะได้เป็นกำลังบุญเสริมชะตาราศีแล้วปี 2557 ที่จะถึงนี้รับรองคุณจะร่ำรวยและมั่นคงฟันธงครับ คุณที่เกิดในราศีกุมดวงชะตาประจำวันที่ 25 พฤศจิกายนถึง 1 ธันวาคมชาวราศีกุมในจังหวะนี้เป็นจังหวะดวงชะตาจะมีโชคมีลาภมีความสุขมีความสำเร็จในหลายอย่างหลายประการ แม้ว่าจะถูกกดดันแต่สุดท้ายแล้วจะผ่านพ้นไปได้ยกเว้นเรื่องของความรักระวังมือที่สามจะเข้ามาแทรก และทำให้เกิดความทุกข์ร้อนใจ เพราะความหึงหวงต้องรู้จักปล่อยวางคู่กันแล้วไม่แคล้วกัน ถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยให้ไปเถอะนะแถมของให้ไปด้วยเอาข้าวไปกระสอบหนึ่งนี้นะคือมันจะไปคิดมากเพราะบางทีคนไม่ใช่คู่ก็ปล่อยให้ไปเถอะเพราะดวงชะตาของชาวราศีกุมนั้นดวงชะตาที่ผ่านมาอยู่ในจังหวะที่ดีในหลายประการในรอบสัปดาห์นี้นั้นจะมีการเจรจาและการติดต่อประสบความสำเร็จ และที่สำคัญใครซื้อขายทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศมีโอกาสโชคดีฟันธงครับ คุณที่เกิดในราศีมีนดวงชะตาประจำวันที่ 25 พฤศจิกายนถึงวันที่ 1 ธันวาคมเป็นจังหวะดวงชะตามีเกณฑ์การเดินทางไกลจะมีโชคลาภจากการติดต่อและการเดินทางชาวราศีมีนในจังหวะนี้เหนื่อยล้าเบื่อเซ็งหมดกำลังชาวราศีมีนต้องไปทำบุญตักบาตร หรือปฏิบัติธรรมหรือทำบุญถวายสังฆทานที่ไปเลือกไปซื้อไปหาด้วยตัวเองนะ แล้วเมื่อกรวดน้ำอุทิศบุญให้เทพประจำตัวของตัวเอง แต่แก่เทพพระฤหัสบดีและเทพเทวาต่างๆที่พิทักษ์รักษาเพราะเทพประจำตัวชาวราศีมีนหมดแรงอ่อนกำลัง จังหวะนี้นั้นจึงต้องทำบุญให้เทพที่รักษาตัวเองหรือไปหาคุณพ่อคุณแม่พาไปเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารดูแลท่านพาไปหาคุณหมอ สิ่งเหล่านี้เป็นกตัญญูกตเวทิตาคุณที่สร้างมงคลบุญเสริมดวงชะตาของชาวราศีมีนโดยตรงหาโอกาสทำนี้ให้ได้ถ้าพ่อแม่ล่วงลับไปแล้วนั้นก็ทำบุญกรวดน้ำไปให้ท่าน นี่เป็นบุญกตัญญูครับบุญกตัญญูนี้จะคุ้มครองรักษาชาวราศีมีนให้ประสบความสุขและความสำเร็จเดี๋ยวพอผ่านปีใหม่ไปแล้วดวงชะตาจะโชติช่วงชัชวาลช่วงนี้เบื่อเบื่อเซ็งๆต้องอดทนครับ เอาละครับนี่คือดวงชะตาของชาวราศีตุลถึงราศีมีนเราอัปเดตดวงชะตากันอย่างนี้ทุกวันจันทร์และวันอังคารในสายใยไทยสายใยเชื่อมใจคนไทยทั่วโลกตอนสุดยอดฟันธง และที่สำคัญ ยังไม่หมดเวลาครับช่วงที่2เนี่ยเป็นอาหารอร่อยครับ ฝีมือของนายสม นายสมนี่อยู่เมืองสมุทรปราการต้องนั่งรถสามล้อถีบไป บรรยากาศนั้นจะเป็นอย่างไรเมืองนครเขื่อนขันธ์ที่มีมาแต่โบราณกาล เมื่อวานนี้ไปไหว้พระที่วัดทรงธรรมวันนี้ไปกินอาหารอร่อยและอย่าลืมนะครับ เมื่อผมพาไปรับประทานอาหารอร่อยแล้วต้องหาโอกาสไปและในวันที่30พฤศจิกายนถึง1ธันวาคมนี้พลาดไม่ได้ จะได้ร่วมบุญที่วัดไตรสามัคคีอยู่ใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณติดกันเลยนะครับไปเขียนเป็นทองอธิษฐานสร้างพระพิฆเนศผมไปอยู่ที่นั่น เพื่อเป็นมหามงคลให้เกิดความสุขและความสำเร็จแก่ทุกคนที่ได้ร่วมบุญร่วมสร้างในครั้งนี้เอาละครับไปพักชมโฆษณาสักครู่แล้วกลับมาพบกับอาหารอร่อยจากฝีมือในสมแห่งเมืองนครเขื่อนขันธ์อีกสักครู่ครับ
ของขายไม่ได้ ลูกหนี้ก็ไม่จ่ายตังค์
แฟนไม่ยอมกลับบ้าน ชีวิตแย่จริงๆค่ะ
ปีนี้เหตุการณ์ร้ายที่ถาโถมเข้ามากำลังจะผ่านพ้นไปฟันธง ด้วยอิทธิพลของเทพราหูในขณะโคจรย้ายราศีหลังจากนั้นฟ้าจะเปิดเป็นราหูรับทรัพย์ในตำแหน่งที่ดีต่อดวงชะตาของคุณในรอบ 18 ปีโครงการสร้างเทพราหูประดิษฐาน4ภาคและโครงการสร้างเหรียญเทพราหูเต็มองค์ทรงครุฑจึงเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทย มวลสารนวโลหะผ่านพิธีมงคล7ประเทศ และผ่านพิธีมังคลาภิเษกโดยผู้เชี่ยวชาญ4ภาคตามความเชื่อแต่โบราณผู้ครอบครองจะโชคดีมีสุขฟันธงครับ
มีไว้เป็นสิริมงคลนะครับ
รู้สึกดีจริง ๆ ค่ะ
บูชาเหรียญเทพราหูทรงครุฑได้ตั้งแต่บัดนี้ร่วมบุญสร้างพระอุโบสถวัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรีโทร 02-515-9222 02-938-2115-6 ครับ
มาแล้วมาไวเร็วรี่เปิดดูทีวีช่อง TGN ได้รู้ได้ดูได้เห็นจันทร์อังคารเราเน้นสุดยอดฟันธงพาไปกราบไหว้บูชาเสริมดวงชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองขอพรให้เราทั้งของแคล้วคลาดภัยต้องสุดยอดฟันธง
บอกได้สุดยอดฟันธงบอกได้สุดยอดฟันธง
เที่ยวชมสถาปัตย์อันวิจิตรล้ำค่าทั่วทิศทุกถิ่นแดนสยาม
เอานี่ร้านไอ้สมอะ
ใช่ครับ
ที่เรากำลังหาอยู่นะ
ใช่ร้านนี้มีชื่อเสียงอร่อยของเมืองพระประแดง
เหรอ
ครับ
บอกได้สุดยอดฟันธงบอกได้สุดยอดฟันธง
ไหว้พระทำบุญสุนทานอีกทั้งอาหารสารพัด
เข้ามาแค่นี้ได้กลิ่นไหม
เห็นไหม อ้าวเขาเปิดหม้อไว้อย่างนี้เครื่องเขาต้มคักคักคักนี่โอ้โหนี่เขามีเห็นไหมเอ็น
<laughs> อ่า
นี่โอ้อันนี้ผมชอบกินมากเลยเขาเรียกม้ามอะครับเนี่ยม้ามนี่นะมันจะมัน
น่า ครับ
หอม แล้วเนี่ยเนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อยเนื้อน่องเนื้อน่อง
เนื้อน่อง สามชั้นโอ้โหเดี๋ยวผมขอไปนั่งแล้วสั่งเอาไปทาน จะได้ฟันธงว่าสุดยอด
อ่า
สุดยอดฟันธง ตอนนี้ผมอยู่กับพี่นายกประเสริฐอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวในสมอยู่ที่ตลาดพระประแดงอ้าวเฮียสมมาเสิร์ฟเองเลยเหรอเนี่ย
โอ้ของหมอผมต้องมาเองครับ
เส้นหมี่
เส้นหมี่
แล้วก็ลูกชิ้นเนื้อทั้งเนื้อสดเนื้อเปื่อยม้ามนะครับเอ็นการจะรับประทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะในความรู้สึกของผมเนี่ยตอนแรกต้องไม่ปรุงก่อนเราก็ดมก่อนนะ เนี่ยหอม
หอม
หอมเครื่องเทศนะ
ครับ
โอ้โหรสชาติกลมกล่อมเนี่ยรสชาติดี และก๋วยเตี๋ยวนี่ดีอย่างนะครับใครพึงชอบหวานกว่านี้ก็เติมน้ำตาลเข้าไปนะครับ
ใช่
ใครพึงชอบเผ็ดก็ใส่พริกเข้าไปใครชอบเปรี้ยวหน่อยก็ใส่นี่
ใส่พริกเข้าไป พริกตำ
พริกดองพริกตำพริกดอง
ครับ
นี่คือเรื่องที่เราสามารถทำได้ไงแต่ถ้าเกิดเป็นไอ้แกงหรือว่าต้มอย่างอื่นบางทีมันปรุงไม่ได้ละ
ปรุงไม่ได้แล้วฮะปรุงไม่ได้
ครับ นี่ไอ้ม้ามนี่หายากนะ
หายากครับ
ม้ามนี่มันลักษณะมันหอมนะผมว่าม้ามนี่อร่อยกว่าตับนะ
อร่อยกว่าครับ
ผ้าคีริ้วเขาเนี่ยนะ สะอาดสะอ้าน นี่ อันนี้เขาเรียกเนื้ออะไรไม่รู้นะ
เขาเรียกน่องลายครับ
น่องลายโอ้โห
เนื้อน่อง
แล้วมีไขมันแทรกไง
มันจะมีไขมันอยู่ในลูกมัน
เป็นไขมันกรุบๆนะ
ครับครับ
เนื้อเนี่ย ไม่เหนียวยุ่ยละลายในปาก
ครับ
แม่ ชื่นใจจริงๆ
บอกได้สุดยอดฟันธงบอกได้สุดยอดฟันธง
ไหว้พระทำบุญสุนทานอีกทั้งอาหารสารพันมากมี
ปกตินะครับเราทานของคาวเสร็จนะครับของหวานก็มากระแทกท้ายนะครับอันนี้เนี่ย ข้าวเหนียวเปียกลำไยครับปรากฏว่า รับประทานไปแล้วครับวางไม่ลงครับนี่ ข้าวเหนียวเปียกเนี่ยเขา หุงได้พอดีพอดีแล้วก็น้ำกะทิเนี่ยสดหอมลำไยสดหอมแล้วรสชาติกลมกล่อมไม่หวานนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นเบาหวานเนี่ยพอทานได้นะครับรสชาติหอมกลมกล่อม ถึงอกถึงใจเหมือนอาหารทิพย์จากสวรรค์ครับ กลิ่นของลำไยกับความหอมของกะทินะที่สดเนี่ย มัน ตัดกับข้าวเหนียวที่ หุงได้กำลังดี
บอกได้สุดยอดฟันธงบอกได้สุดยอดฟันธง
ราหูทรงครุฑนี่พระเศรษฐีนวโกฏที่สร้างไว้วัดทรงธรรม ครับขอบคุณมากครับ แม่ร้านเนี่ย รับรองสุดยอดฟันธง
มาแล้วมาไวเร็วรี่เปิดดูทีวีช่อง TGN ได้รู้ได้ดูได้เห็นจันทร์อังคารเราเน้นสุดยอด
นั่นแหละครับคืออาหารอร่อยสุดยอดจากฝีมือนายสมแห่งเมืองนครเขื่อนขันธ์อย่าพลาดไปรับชมรับชิมใกล้ชิดแบบบรรยากาศด้วยส่วนตัวของคุณกับครอบครัวและคนที่รักครับและอย่าลืมนะครับวันที่ 30 พฤศจิกายนถึง 1 ธันวาคมนี้ไปเจอกันที่วัดไตรสามัคคี เพื่ออธิษฐานแผ่นทองสร้างพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จใครมีบุตรหลานบริวารที่อยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียน หรือต้องการสติปัญญาต้องไปร่วมบุญสร้างในคราครั้งนี้นะครับที่วัดไตรสามัคคีพลาดไม่ได้ผมจะรอท่านอยู่เพื่อร่วมบุญอธิษฐานสร้างพระพิฆเนศพร้อมกัน และวันนี้เวลาของสายใยไทยสายใยเชื่อมใจคนไทยทั่วโลกตอนสุดยอดฟันธงหมดเวลาแล้วครับพบกันได้ใหม่ในวันจันทร์อังคารหน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนโชคดีสวัสดีครับ